รายงานการดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลข ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนอนุบาลจอมบึง โรงเรียนได้ดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลข โดยการนำแบบทดสอบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ราชบุรีเขตหนึ่ง มาทำการทดสอบด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขของนักเรียน และนำผลการทดสอบ พี เทส มาศึกษาและวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางการพัฒนา และแก้ปัญหาของผู้เรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขของนักเรียนดังนี้ ขั้นวางแผน แพลน ผู้บริหารสถานศึกษา นำโดยนายเสกสรรเด่นดวงใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจอมบึง และนางสาวรุ่งฟ้าสุขใส รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจอมบึง ร่วมกับคณะครู หัวหน้าวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยและวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ศึกษาวิเคราะห์ มาตรฐานตัวชี้วัด ที่ควรพัฒนานักเรียน และนำผลการวิเคราะห์มาร่วมวางแผน กำหนดแนวทางการพัฒนาให้ดีขึ้น มาเป็นแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมอบหมายให้คุณครูผู้รับผิดชอบ ดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขตามแนวทางที่กำหนด ขั้นปฏิบัติดู ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยการศึกษาวิเคราะห์ตัวชี้วัด ออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยใช้การจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำสื่อและนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม และน่าสนใจ อีกทั้งยังดำเนินการส่งเสริมการอ่าน การเขียน และคิดเลขผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมหนูน้อยยอดนักอ่าน จะดำเนินการจัดกิจกรรมในคาบโฮมรูมของทุกวัน กิจกรรมอ่านออกเขียนได้สปท กิจกรรมอ่านเขียนดีทวีความคิด กิจกรรมคณิตคิดเลขเร็ว จะดำเนินการจัดกิจกรรมในคาบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และคาบว่างของนักเรียนทุกสัปดาห์ ขั้นตอนการตรวจสอบเช็ค ผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับติดตามผลการดำเนินงาน และร่วมตรวจสอบประเมินผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนการพัฒนาและปรับปรุง แอค ผู้บริหารและคณะครูนำผลการประเมินมาศึกษา วิเคราะห์ วางแผน และนำผลการประเมินมาพัฒนาและปรับปรุงแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่อไป เพื่อพัฒนาด้านการอ่านการเขียนและคิดเลขของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลจอมบึง จากการดำเนินการตามแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพบว่า นักเรียนมีคะแนนสอบหลังเรียน ของแบบทดสอบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขของนักเรียน เฉลี่ยรวมทั้ง สาม ด้าน เก้าจุดศูนย์หก คะแนน ซึ่งสูงเพิ่มขึ้นจากการทดสอบก่อนเรียน เนื่องมาจากนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย และเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง จึงทำให้เกิดการเรียนรู้ที่คงทน และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง
ไว้ผูกสัมพันธ์กันมิคลาย ยิ้มง่าย